Mewto และคีทำอะไรน่ะอ๋อพาขึ้นเตาโอ้มันกิงกิโอ้ อือหือ มันกิงกิมาจากไหนเนี่ยอโรล่าฟรีส อ๋อมันกิงกิมาเหรอโอ้โหมีเกาะด้วยอ่าเป็นไงล่ะมีโล่น้ำแข็งฮะตัวนี้สร้างโล่น้ำแข็งได้ด้วยโอเคมาไอ้ช้าไป อ่าเอฉีคอล โอ้โหเมื่อกี้มีโล่น้ำแข็งอ่าโอ้ยนั่นแหละโอ้โหโล่น้ำแข็งแตกแล้วโอเซมรี ลมหนาวไปแล้วก็สแควต ยังไม่ตายเหรอฮันเดอร์อันนี้ไป เฮ้ยเกือบตายเอ้ยอีกแล้วเหรอเฮ้ยบังกิกิละโอ้โห อ๋อบังกิกิอ๋อ โอ้โห เอานะ ตายซะเถอะ เออเออเออกระทืบเอาไม่ตายสับแขวไปปิชา โอ้โหเมื่อกี้บอลเกงกิมาฮะทุกคน อืม โอเคได้อยู่ <laughs> บอลเกงกิมาจากไหนไม่รู้ แต่ที่เรารู้คือแรงมาก โอเคฮะทุกคนผมก็มาเล่นด่านเก่าๆเนาะโอเคฮะงั้นวันนี้ก็มีมานี่แหละคลิปสั้นๆเนาะ